กรณีพักชำระหนี้อยู่ค้างค่างวด สามารถที่จะรีไฟแนนซ์ได้ไหม ตอบคำถามนี้กันนะคะ กรณีรีไฟแนนซ์นะคะ แต่มีการค้างค่างวด แล้วก็มีการพักชำระหนี้นะคะไฟแนนซ์ของเรารับปกตินะคะ โดยเงื่อนไขนะคะ รถคันนี้ต้องผ่อนเกิน 4 ปีขึ้นไปนะคะ ยอดจัดจากเราต้องสูงกว่ายอดปิดบัญชีของคุณลูกค้า ถึงจะสามารถทำได้นะคะ รถรุ่นที่เรารับจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น ยกเว้นเชฟโรเลตและรถยุโรปนะคะ กระบะรับปี 07 ขึ้นไปนะคะ เก๋งรับปี 2013 ขึ้นไปนะคะ ทะเบียนบ้านที่รับจะรับทะเบียนบ้านภาคอีสาน ภาคตะวันออกทุกจังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลนะคะส่วนการรีไฟแนนซ์โดยที่ยังพักชำระหนี้อยู่มีการค้างค่างวดนะคะ เรารับปกตินะคะ ค้างหลายงวดก็รับนะคะ ติดเครดิตบูโรนะคะ ติดแบล็คลิสต์สามารถทำได้นะคะ ย้ำนะคะ เงื่อนไขคือยอดจัดรถจากเราต้องสูงกว่ายอดปิดบัญชีนะคะ ผ่อนเกิน 4 ปีขึ้นไป ถึงจะสามารถทำได้นะคะ ทะเบียนบ้านที่เรารับนะคะ จะรับทะเบียนบ้านภาคอีสาน ภาคตะวันออกทุกจังหวัดนะคะ กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ กระบะรับปี 07 ขึ้นไปนะคะ เก๋งรับปี 2013 ขึ้นไปค่ะ แบรนด์รถที่เรารับจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ยกเว้นเชฟโรเลตแล้วก็รถยุโรปนะคะ ส่วนซูซูกินะคะ เราจะรับ 2 รุ่นคือสวิฟและเซียสนะคะ ท่านใดติดเครดิตบูโรนะคะค้างค่างวดหลายงวดรถจะโดนยึด สามารถติดต่อเราช่องทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ โดยขั้นตอนนะคะ สามารถถ่ายรูปรถพร้อมสำเนารถเข้ามาเช็คราคาประเมินได้ค่ะ กรณีราคาประเมินจากเรานะคะ สูงกว่ายอดปิดบัญชีของคุณลูกค้าทำได้นะคะ